น่าเอ็นดูเอ็นดู ไอ้หวดนึ่งข้าวเหนียวบ้านผมเนี่ย
ฮะ
ฝรั่งมันเอามาสวม
เอาซึ้งไปอยู่บนศีรษะ
เออ มันไปถาม what is this คนขายก็ this is หวด ฝรั่งฟังเป็น hat มันก็เอามาสวมกันใหญ่เลยท่านประธาน ปล่อยให้เด็กดีเข้าไปสอบในผับได้ยังไง เอ้ย ปล่อยให้เด็ก
เยาวชนนะ
เยาวชน เดี๋ยวนี้มันมีเฉพาะว่ากฎหมายคุ้มครองเฉพาะผู้เยาว์เรื่องพรากผู้เยาว์ แล้วอย่างมากฎหมายพวกพรากผู้เฒ่าอย่างผม